สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้แม่ส้มมากินนี่จ้ะขาหมูพะโล้ทำเอง นี่ จานเบิ่มๆเลยเพื่อนๆ เป็นขาหมูที่แกะกระดูกแล้วอะจ้ะ และอันนี้ก็มีน้ำส้มด้วยนะคะ มีพริกมีกระเทียมแล้วก็แมงวันเริ่มมาแล้วค่ะ อันนี้คือน้ำที่เอามาราด มากินขาหมูในวัน อากาศร้อน ร้อนมากร้อนแต่เช้าเลยเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรสู้ต่อไป ร้อนยังไงให้ใจเย็นเข้าไว้นะคะ เริ่มกันเลยเอาอันนี้มีคะน้าลวกนะคะเด็กนั่งกินข้าวอยู่ตรงนั้นมีคะน้าแล้วก็มีผักกาด ดอง ราดฉ่ำๆอย่างนี้เลยจ้ะ ทำใส่บาตรด้วยจ้ะ เด็กน้อยไม่กินขาหมูไม่ชอบมัน ประเดิมคำแรก อร่อย นุ่มละมุนปากเลยค่ะ เอานี้ด้วย ผักกาดดอง ไปส้มต้มลงไปเลย ใช้ผงพะโล้ที่เป็น แบบผงพะโล้นะไม่ใช่สำเร็จรูปอะค่ะ2 ห่อ ใส่น้ำตาลแบบไม่นับจำนวนเลยค่ะ ดี น้องเวเบาหน่อยครับ
แม่เสียงแค่นี้พอไหม
อร่อย น้องเวขาหมูอร่อยมาก แม่เปิดร้านจะมีคนซื้อไหมลูก
อืม
มีไหม เป็นไรครับ
ขายของ ขายของรสชาติมันแบบ
อืม
อืม
ไม่ต้องกินหรอก
แม่ทำไมไข่
ตักออกเลยลูก เป็นไง
จะอ้วก
อืมไม่เป็นไรใจเย็นๆ ไข่ขาว มันต้มแล้วมันแบบ มีน้ำซึมเข้าไป
แม่เอาไปไว้ไหนอ่ะ
เอาไปไว้หลังบ้านเลยลูก
แล้วไข่ขาวมันเละหมดแล้วอ่ะ
ก็เขี่ยไว้ข้างๆ
เอาใส่ในหม้อต้มยำได้ไหม
ไม่ได้ ก็น้องไม่กินน่ะน้องก็ไปใส่ในนั้นทำไมอ่ะ
ก็ใส่ในหม้อต้มยำไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ให้แม่กิน
กินคะน้ามั้ง เปิดร้านเลยค่ะ อร่อย ดีไหม น้องช่วยแม่ไหม ถ้าแม่เปิดร้านขายอ่ะ เปิดร้านจะเปิดยังไงก็เปิดได้เนาะแต่จะมีคนซื้อหรือเปล่า บับเข้าไปอย่างนี้ น้ำส้มเปรี้ยวตัดเลี่ยนค่ะ นี่แม่ส้มหั่นไม่ขาดนะเนี่ย
แม่กินรอได้ไหม
ได้ครับน้องอิ่มน้องก็ไปเก็บเลย
แม่เอาต้มยำไปไว้ไหนอ่ะ
ในตู้กับข้าวลูกอย่าไปทิ้งนะ
ฮะ
ในตู้กับข้าว อร่อยอ่ะ เด้งเด้งหยุ่นหยุ่นเลยค่ะ
โหลว่าไง
กินกับผักชีเนี่ย
ไม่ได้ไปแล้วไปพรุ่งนี้
เข้ากันมาก
เอาเฝ้าไว้ไหนล่ะ
เผาวันไหน พรุ่งนี้
ผักชีหอม
พรุ่งนี้หรือวันนี้พรุ่งนี้ โอ้พรุ่งนี้ ตายพรุ่งนี้ โอ้อยู่กี่คืนวะนะ5 คืน6 คืน7 คืนซะนะ
เพื่อนเหรอ
ยายจ้อยอ่ะ
อืม
ตายตั้งแต่ตะมนยังอยู่
อืม
แม่ไอ้ชายเนี่ย
แม่ชาย ไอ้หมวดสมชายน่ะ เป็นในร้อยแล้วไม่ใช่หรือ สมชายอ่ะ
อิ่ม
เป็นผู้รับเหมาขึ้นมาได้ไงไม่รู้สมชาย มันเคยทำก่อสร้าง
หอม กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ